ครับท่านประธาน พี่ชัยยง ไกลมากเลยขนาดนี้ ยาว
สองไงเก้าดูเอาเฮ้ย helper หน่อยครับ ไปแล้วห้าเฮ้ยเองโอ้ยโดนแล้ว ห้าไปแล้วเดี๋ยวให้เอาใหม่อ่ะ วางอะไรเองมาดูหน่อยดิ
หาแต้มครับ
ลมพัดเหรอ ยังยังยัง ใจใจ
เอา เนินวัดใจครับสุดๆเดี๋ยวเปิดพร้อม ลุงวันชัย สวยสวย
เอาหนึ่ง
สวยนะหนึ่งนะสวยนะเนี่ยสวยนะเนี่ย ถ้าได้เลยหนึ่งเนี่ยได้เลย
เฮ้ยอย่าขวางทางเขาดิ เออไม่รู้ไม่รู้แต่แล้วแต่แกไง
พวกนี้ไม่ได้วะเนี่ย
ถอยไม่ได้ถอยห้านะถอยห้านะ ถอยห้านะถอยนะ ถอยโดนห้านะครับถอยโดนห้านะครับ
ลงล้อเชือกนี่ก็ได้แหละล้อเชือก
เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยลง
ไม่ต้องอะครับ ย้ายหน้า
ยกยก สองครับ
ถอยถอยถอยสุดขาได้ถอยสุดขาได้ลูก ถอยสุดขาได้ ถอยหลังนิดนึงได้ไม่ต้องขยับเท้า
เนี่ยยัง
ถ้าลูกไม่ขยับเท้าถอยได้นะลูกถ้าไม่ขยับเท้าถอยได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะพี่
ถอยหลัง
ถอยหลังไม่ได้นะ
ขาได้แต่อย่าขยับเท้า
ไม่ได้นะ
ถอยหลังไม่ยกขาถอยได้
เฮ้ย ได้ไปได้
เอออย่างนั้นแหละได้รู้อยากขยับเท้า
ไปได้
เท้าขาไม่ขยับเหยียดขาตรงขาใช่
ได้
สาม
อ่าลุงญี่ปุ่นมาแล้ว
พอจุดลงมันเดินไม่ได้นะ
มาแล้ว
มาแล้วพี่กุ้งพี่กุ้ง
ไปวันสิบสี่ถ่ายรูปไว้วันสิบสี่
โอ้สวยสวยสวย
ผมจะศูนย์นั่นแหละ สามอ่ะ ตั้งหมดเลย หลบเลย
เฮ้ยกะลงไปถึงโน่นเลย
ตากล้อง
เฮ้ยนี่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 
ได้ไหม
ได้ได้ได้
อย่าถอยนั่นแหละอย่าถอยก้าวขวาถอยหลังไม่เอาเลย
ได้
ยกได้ทำพลัง ใช่ป่ะยกได้ป่ะ ยกข้ามยกเท้าถอยหลังยกย้ายได้ยกเท้าได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยได้ดิ
ยกซ้ายก็เสียตั้งเลย อันนี้สามแล้วสามแล้วพายได้แล้วถอยหลัง
โอ้ ได้ยาก
อย่าไปไกลนะเฮ้ย ไปทำไม นิดเดียวเอง
หน่อยเดียวก็ถึงขึ้นแล้วนะเนี่ยนิดเดียวเอง
เอียงไปนิดนึง
ชันมาก
ไม่เจ็บตัว
เนินนี้
ไป no pain no gain นะ
พี่กุ้งออกได้เนียนมากเลย
ไปพี่พี่ต้องไปอย่างเงี้ย
มาแล้วครับพี่เอก
อ้าวดีไหม
โอ้โหสุดยอด ศูนย์ น้องรถแข่งมาแล้ว
ไว้ลูก
เฮ้ยนี่ผลงานนะวะภาพยังไงนะร้องขยับเลย ไปไป
ใจมาแล้ว
คนไหนเนี่ย
ไหนเนี่ยลูก
เก่งมาก
ไม่ลง